ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้ผมจะมาทำเมนูปลาดุกฟูนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นปลาดุกฟูแบบแท้ๆนะครับไม่ผสมแป้งนะครับสามารถทำกินได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับหรือจะนำไปทำขายก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อค่อนข้างได้กำไรเยอะเพราะว่าปลาดุกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถทอดออกมาฟูค่อนข้างเยอะนะครับพร้อมสูตรน้ำยำง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันกันนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีปัญหาหรือว่าค้นหาสูตรอาหารไม่เจอก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวปลาดุกฟูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับเป็นเนื้อปลาดุกย่างนะครับ แกะเอาแต่เนื้อแบบนี้นะครับนะก็คือซื้อปลาดุกย่างตามร้านส้มตำทั่วไปเนี่ยแหละครับแล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อนะครับจากนั้นวันนี้ผมจะใช้การตำนะครับเพราะว่าผมทำไม่เยอะมากสำหรับใครจะทำขายหรือว่าทำปริมาณมากนะครับแนะนำว่าปั่นเอาก็ได้นะครับปั่นผสมกับน้ำมันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะตำก่อนนะครับนะ ก็คือแบบนี้เลยง่ายๆแต่ปลาดุกย่างเนี่ยครับก็ต้องเลือกร้านที่มันมีความอร่อยนิดนึงนะครับนะ มันก็จะทำให้เวลาเราทอดมานะครับมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะ ตำนะครับไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าแบบไหนที่ได้แล้วนะครับก็นี้นะครับหลังจากตำจนเนื้อปลานะครับละเอียดนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตักใส่จานเลยนะครับ ระหว่างตำนะครับนี่บางทีเราอาจจะเอาก้างออกไม่หมดนะครับถ้าตำแล้วเนี่ยก้างมันจะโผล่ออกมาให้เรา ดึงออกนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันรอไว้อันนี้ให้เปิดไฟแรงเลยนะครับนะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ปลาดุกที่เราตำไว้นะครับมายีๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ บี้บี้มันแบบนี้นะครับ นะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่ลงไปทอดนะครับตัว เนื้อปลาดุกฟูของเรามันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นก้อนแล้วมันจะ ไม่อร่อยนะครับมันจะแบบแข็งๆนิดนึงนะ ให้เราทำแบบนี้นะครับใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับพยายามกระจายกระจายมันนะครับ นะ ถ้ามันยังดูเป็นก้อนใหญ่ๆแข็งๆอยู่ก็ให้ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปอีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ลงไปทอดเนี่ยมันก็น้ำมันมันก็จะไหลลงไปรวมกันอยู่แล้วมันจะไม่อมน้ำมันอยู่ในตัวปลาดุกฟูนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับพอน้ำมันร้อนจัดนะครับนะ ให้เราใช้ มือนะครับเนี่ยหยิบมา ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ใส่ให้มันเป็น เล็กๆนะครับ แล้วมันก็จะฟูขึ้นมาเป็นแผ่นแบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วเราก็ เกลี่ยๆให้มันเข้าหากันนะครับเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วก็ สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับก็จะมาดูในส่วนของน้ำยำนะครับที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีพริกซอยนะครับผักชีซอยนะครับ น้ำมะนาวนะครับหอมแดงซอยน้ำตาลทรายนะครับถั่วลิสงคั่วหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดกันนะครับแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับ วิธีทำนะครับก็ ง่ายๆนะครับในนี้ผมจะใช้น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ สัดส่วนนะครับสามารถดูได้ในคำอธิบายนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ก็นี้ผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะแล้วก็ คนผสมนะครับให้น้ำตาลละลายนะครับ อันนี้หลังจากคนจนทุกอย่างละลายแล้วนะครับก็ ง่ายๆครับคือเอามะม่วงนะครับใส่ตัวพริกนะครับแล้วก็ผักชีลงไป ใครชอบน้อยกว่านี้นะครับใส่น้อยกว่านี้ได้นะครับปรับได้ตามความชอบเลยนะ จากนั้นก็หอมแดงนะครับ แล้วก็น้ำยำเมื่อกี้ของเรานะครับใส่ลงไปเลย ตบท้ายด้วยเม็ดมะม่วงนะครับหรือว่าใครจะใส่ถั่วก็ได้ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็เอาไว้กินกับปลาดุกฟูกรอบๆได้เลยนะครับ หรือว่า จะเปลี่ยนนะครับไป ใช้กับตัวปลากระพงทอดราดน้ำปลาก็ได้นะครับนะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แค่นี้เองเห็นไหม ดูน่ากินไหมครับ แบบง่ายๆเลย นะเดี๋ยวเราไปจัดจานปลาดุกฟูกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับยำปลาดุกฟูกับ น้ำยำนะครับรสเด็ดเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับมาง่ายๆต้องบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรแบบไม่ผสมแป้งนะครับ เวลากินนะครับก็ ตัก น้ำยำนะครับ แบบนี้เลย ราดลงไป แล้วก็ กินเลยแบบนี้ นะ เดี๋ยวผมชิมรสชาติให้ดู ต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับมันไม่ได้กรอบมากเหมือนแบบเวลาเขาใส่แป้งนะครับนะ จะมีความกรอบแบบอร่อยนะครับนะ ตัวเนื้อปลาดุกนะครับมันก็จะมีความฟูกรอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่อบน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวน้ำยำมันก็จะมีความเปรี้ยวๆนะครับ นะแล้วก็หวานๆกินรวมกันเนี่ยบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆยังไงก็ลองไปทำดูนะครับกับปลาดุกฟูทอดนะครับนะง่ายๆนะยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ